อย่าใช้ฮาร์ดดิสก์ในการทำสิ่งเหล่านี้นะผม
เอาจริงๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมภาพมันถึงมาได้เบลอขนาดนี้ผมเพราะว่าผมอัดด้วยตัว iPhone เอ็กซ์ อาร์ แล้วก็อัดเป็น Full เอช ดี หกสิบนะผมก็ขออภัยด้วยแล้วกัน
แต่ต้องบอกผมว่าคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับอย่าใช้ฮาร์ดดิสก์ในการลง Windows นะผม เพราะฉะนั้นจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับผม ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้ผมโอนนายวันนี้เรามากับฮาร์ดดิสก์นะผมเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะผมที่คนหลายคนมองข้ามนะผมแต่ว่าอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปเลยนะผมก็คือคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับอย่าใช้ฮาร์ดดิสก์ในการลง Windows นะครับผมก็ต้องบอกนะผมว่าฮาร์ดดิสก์ตัวเนี้ยมันเป็นตัวหนึ่งเทราไบต์นะผมเป็นของ Seagate นะผมไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสหรือเปล่านะแต่เป็นตัวสีเขียวนะผมเป็นของค่าย Seagate นะก็ผมเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทเนี่ยไปเป็น SSD สี่ร้อยแปดสิบ นะผมก็ต้องบอกผมว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันหลายคนรู้กันแล้วแหละว่ามันช้านะผมแล้วก็อาจจะคิดว่าเออมันเป็นไรวะก็แค่รอแป๊บเดียวไม่ได้หรือไงวะแต่แป๊บเดียวก็คือเพิ่มมาเกือบสามนาทีนะผมอย่างเช่นเข้าเกม จี ที เอ วี อย่างเนี้ยผมเข้าเกมก็ใช้เวลาประมาณห้านาทีกว่าแล้วก็คือแบบกูรอจนแบบไม่อยากเล่นแล้วอ่ะเออก็รอนะผมหลายๆคนก็อาจจะคิดว่ามันไม่เป็นไรหรอกนะผมแต่ว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันแน่นอนแล้วผมว่ามันช้ากว่า SSD แล้วก็ต่อให้คอมมันจะใช้ ไอ เก้า Gen สิบแปด นะผมหรือว่า สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti เนี่ยซึ่งแน่นอนนะผมว่า ไอ เก้า Gen สิบแปด มันไม่มีนะผมแต่มันก็จะกระตุกนะผมไม่ไม่ไม่ใช่กระตุกมันคือค้างไปเลยนะผมคือมันจะแบบกำลังเล่นๆอยู่อันนี้ผมขออภัยนะผมไม่น่าจะหาภาพให้ได้นะเพราะว่าคือตอนที่ผมเปลี่ยนมาเนี่ยแล้วที่เนี่ยก็แบบไม่ได้มีเกมในตัวนี้แล้วก็ขี้เกียจไป backup ไฟล์แล้วก็ติดตั้งในนี้นะเพราะมันนานนะผมเออขออภัยจริงนะผมเพราะว่าคือผมจำได้อยู่ moment ตอนนั้นมันจะเป็นไงแบบคือคอมผมเนี่ยต้องบอกผมว่าผมใช้การ์ดจอเป็นหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะแล้วตอนแรกๆตอนที่ผมเจอปัญหาเนี่ยผมก็คิดว่าคอมกูมันกากหรือไงวะตอนเล่น จี ที แรกๆไม่เจอนะผมแต่ว่าพอเล่นไปสักพักนึงเนี่ยเล่นเนื้อเรื่องไปสักพักเนี่ยมันจะแบบมันมันจะขี่เวลาขี่รถแรงๆขี่รถเร็วๆอย่างเนี้ยมันจะแบบภาพมันจะค้างนะผมแต่เสียงมันจะดำเนินต่อนะผมเพราะว่ามันโหลดไม่ทันนะผมมันโหลดภาพในนี้ไม่ทันนะผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะโหลดภาพจากไหนนะแต่ง่ายๆคือมันโหลดภาพไม่ทันนะผมแล้วทีนี้มันก็ทำให้แบบมันค้างไปเลยนะเออแต่เกมใน Open World ที่เล่นได้ผมให้เล่นใน Red Dead Redemption นะผมแน่นอนนะนี่ไม่เจอปัญหากระตุกแน่นอนนะผมว่าเร็วสุดก็คือขึ้นรถไฟแล้วก็มันไม่มีฉากให้เราอยู่ในรถไฟแล้วผมมันจะตัดไปอีกฉากนึงนะแต่ไปเป็นอีกซีนหนึ่งเลยก็ถ้าใช้เล่นก็ใช้เล่น Red Dead เถอะครับผมเพราะมันขี่ได้แค่ม้านะตอนที่ผมเล่น FiveM เนี่ยเคยเจออาการตกแบบแค่ครั้งเดียวนะผมแต่ว่าภาพค้างหรือว่าภาพไม่โหลดหรือว่าเมืองเป็นดินน้ำมันเนี่ยอันนี้คือเจอนะผมแต่ไม่ได้เจอใน FiveM นะเจอในเนื้อเรื่องนะผมแล้วก็อีกโหมดหนึ่งครับผมก็คือ จี ที เอ วี ออนไลน์นะผม จี ที เอ วี ออนไลน์เนี่ยเวลาแน่นอนผมผมไม่มีภาพให้ขึ้นไม่มีภาพให้ขึ้นดูนะผมจะขึ้นเป็นแค่ตัวเกมเฉยๆนะผมก็คือมันจะกระตุกช่วงหนึ่งนะผมพอมันกระตุกปุ๊บก็คือค้างนั่นแหละเออมันจะค้างเลยแต่ว่าสิ่งยังดำเนินต่อนะผมแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือคนทุกคนจะขึ้นคำว่า leave นะครับผมหรือว่าก็คือออกนั่นเองครับผมก็คือจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ออกหรอกแต่เราอ่ะออกจากเซิร์ฟเวอร์นั้นนะผมไม่แน่ใจงั้นว่าจะพูดได้ถูกหรือเปล่านะผมแต่ว่าเอาง่ายๆคือ เราพอมันกระตุกปุ๊บใช่ไหมทีนี้ทุกคนก็จะขึ้นคำว่า left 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 หมดเลยครับผมอันนี้ก็พูดซัดเสียงไอ้เหี้ยพูดค้างขนาดนี้ผมก็คือมันกระตุกแล้วทีนี้เราก็ถูกตัดออกจากเซิร์ฟนะครับผมแต่ว่าเราจะเห็นว่าคนอื่นเขาขึ้นคำว่า left ก็คือคนอื่นเขาออกนะผมแต่จริงๆเราออกนั่นเองนะผมก็น่าจะประมาณนี้ครับผมสำหรับเรื่องเกมที่ว่าอย่าใช้นะผมเพราะว่าคือจริงๆอ่ะอย่าใช้มันก็ไม่ถูกนะแต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะเพราะว่า เอส เอส ดี ช่วงนี้ก็มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะผมไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่ว่า เอส เอส ดี มันจะแพงนะผมก็คิดเอาแล้วกันนะผมถ้ารับได้กับสิ่งเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นผมก็ไม่ได้บอกว่าผมว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันไม่ใช่ข้อดีมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะผมแต่ว่ามันผลเสียที่ตามมาเนี่ยคือมันเยอะกว่านั้นผมก็คือทำให้เราโมโหนะผมก็อย่างที่ผมบอกนะผมคอมจะแรงแค่ไหนแต่ถ้าเก็บเกมไว้ในฮาร์ดดิสก์แล้วเวลาเราขับรถเร็วๆหรือว่าเคลื่อนตัวเร็วๆเนี่ยมันจะกระตุกนะผมแล้วก็ค้างแล้วก็อาจจะแบบเป็นดินน้ำมันเลยอะบ้านเมืองเป็นดินน้ำมันเลยนะผมอันนี้พูดจริงๆนะคือมึงว่า Free Fire เป็นดินน้ำมันไอ้เหี้ยนั้นยิ่งกว่าดินน้ำมันอีกนะผมเวลาเล่นในฮาร์ดดิสก์นะก็น่าจะประมาณนี้คุณผู้ชมก็คือสิ่งที่จะเจอนะผมแล้วปัญหาที่สองที่เจอนะผมในการใช้ฮาร์ดดิสก์นะผมก็คือการอัดภาพหน้าจอหรือว่า record นะผมก็คือการที่เรา cast เกมอาจจะทำคลิปสอนในคอมก็ได้นะแต่ว่าต้องเป็นการถ่ายจากในคอมนะเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบค้างนะผมตอนนั้นผมใช้เป็นฮาร์ดดิสก์เหมือนกันนะก่อนที่ผมจะเปลี่ยนไฟล์นะผมเวลาอัดภาพหน้าจอก็จะเอาไฟล์ไปทิ้งไว้ใน เอส เอส ดี แล้วผมก็คือใน โอ บี เอส เนี่ยผมใช้ โอ บี เอส นะใน โอ บี เอส เนี่ยมันจะขึ้นคำหนึ่งขึ้นมาแล้วผมก็เห็นตอนนั้นผมก็เข้าใจแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองก็คือภาพมันจะกระตุกแต่เสียงยังดำเนินต่อคล้ายๆกับ จี ที เอ วี แล้วผมก็คือภาพจะกระตุกนะคือคล้ายๆแบบภาพเรากระตุกอย่างเนี้ยแต่ว่าเสียงยังดำเนินต่อไปนะแบบเสียงจะดำเนินต่อไปก็คือเป็นสภาพประมาณนี้ผมผมเคยเจออยู่แล้วประเด็นน่ะมันมีข้อเสียผมก็คือเวลาช็อตดีๆช็อตแบบช็อตแจ่มๆอย่างเนี้ยมันไม่ได้นะผมเพราะว่าภาพมันกระตุกแต่เสียงมันดำเนินต่อจะให้คุณผู้ชมเขารับรู้เนี่ยว่าเอ้ยมันเกิดเหตุการณ์นี้นะเพราะว่าเราเพราะว่าคุณผู้ชมเขารับรู้ได้มากสุดก็แค่เสียงนะผมก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็ในสำสำหรับการ record นะสิ่งที่สามนะผมที่ว่าจะเจอในการใช้ฮาร์ดดิสก์นะผมสำหรับตัวผมนะผมเจอสิ่งนี้แล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ว่าคอมมันกากไงวะก็คือการตัดต่อนะผมผมตัดใน Premiere Pro นะส่วนเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ดนะผมแต่ว่าเดี๋ยวจะกระซิบนิดหน่อยว่ากูโหลดเถื่อนมานะเออก็อย่าไปโหลดกันนะผมแต่ว่าผมก็พูดกับตัวเองไว้แล้วแหละไว้วันหนึ่งมีตังก็ค่อยซื้อตัวแท้คืนนะผมตอนนั้นผมใช้ DaVinci ก็ไม่ค่อยเจอปัญหานี้เท่าไหร่นะแต่พอใช้ Premiere เจอแล้วกูก็งงเหมือนกันว่ามันมันเป็นอะไรนะตอนแรกผมก็งงนะผมว่าทำไมมันถึงค้างทำไมมันถึงกระตุกไม่เข้าใจเหมือนกันนะคิดว่ามันแบบคอมกูกากแล้วเหรอวะก็ไปได้รับรู้อีกทีนึงแล้วผมก็คือฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันอ่านภาพไม่ทันนะผมมันอ่านภาพหรือว่าอ่านสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ไม่ทันนะผมมันก็เลยจะเป็นภาพค้างๆก็คล้ายๆกับตัว โอ บี เอส แล้วก็ตัวเกมนะผมก็คือตอนผมเล่นไม่ใช่ render ดิตอนผมแบบ preview อะผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะก็คือย้อนกลับไปดูแล้วก็แบบอ่ะกูตัดช็อตนี้เสร็จใช่ไหมแล้วก็ย้อนกลับไปดูนะก็คือ
คือทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพนะผมว่ามันเป็นยังไงครับผมก็คือผมไม่รู้ใช้คำนี้ว่าอะไรเดียวก็คือการตอนที่เราทำแบบสมมติว่าผมตัดส่วนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมผมตัดส่วนนี้เสร็จแล้วแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยมันดีหรือยังวะเดี๋ยวกูขอกลับไปดูก่อนอย่างเนี้ยเข้าใจปะคือเนี่ยย้อนดูอย่างเนี้ย
ตอนแรกผมก็งงนะผมว่าทำไมมันถึงค้าง ทำไมมันถึงกระตุก
มันนึงกูขอปิดเสียงก่อนงั้นเดี๋ยวไม่เข้าใจก็คือเนี่ยตอนทำอย่างนี้ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจกันว่ามันจะใช้คำว่าอะไรนะแต่ตอนที่ผมกำลังทำอย่างนี้อยู่เนี่ยก็คือมันจะกระตุกครับผมภาพมันจะกระตุกแต่เสียงจะไปได้ผมมันจะกระตุกแบบแบบอย่างเนี้ยแบบแบบกระตุกเลยอะแต่ว่าเสียงก็คือยังไปครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจกันว่าจะอธิบายเข้าใจได้หรือเปล่านะ
ผมใช้การ์ดจอในการเล่น ผมไม่จะไม่รู้จะใช้ศัพท์ที่ไหนเนี่ยก็คือใช้การ์ดจอนั่นแหละเออในการ ในการทำอย่างนั้นนั่นแหละเออผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะแล้วทีเนี้ยภาพกระตุกแต่เสียงจะมานะผมก็มีประมาณสามอย่างนะที่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่กูคนเดียวหรอกที่เจอที่ว่าไม่รู้ก็ประมาณสามสิ่งนี้นะผมที่ผมอยากจะมาเตือนกันนะผมว่าคือหลายคนอาจจะใช้ฮาร์ดดิสก์แล้วก็อาจจะคิดว่าคอมกูกากหรือว่าอาจจะคิดว่าคอมกูไม่แรง ซี พี ยู กูกากการ์ดจอกูกากนะผมแต่จริงๆแล้วอ่ะอาจจะเป็นตัวฮาร์ดดิสก์นะผมเพราะว่ามันช้านะผมมันคำนวณภาพไม่ทันมันเกิดสิ่งมันมันไม่ทันนั่นแหละเออเรียกง่ายๆนะผมผมก็เชื่อนะว่ามันไม่ใช่กูคนเดียวหรอกในประเทศไทยหกสิบเก้าล้านคนนะผมมันคงไม่เป็นผมคนเดียวที่ว่ายังไม่ฉลาดยังโง่อยู่นะผมแล้วก็คิดว่าคอมกากนะผมก็ประมาณนี้ผมเป็นสาระเล็กๆน้อยๆนะผมก็ถ้าใครชอบแล้วผมก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ช่องโอวันไนนะผมวันนี้ไปและคลิปสั้นๆไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะผม